จะมีระยะบอกว่าส่งถึงไหนถึงไหนแล้วไง
อืม
ไปรษณีย์ ใช่โอนเงินไปก่อน
อ๋อไม่ แล้วโทรติดต่อได้
โทรตอนก่อนรับของมาติดต่อได้
นั่น จะ
3 วัน
ออกไอ้เนี่ย ไอ้เด็กเขาเดิน
มันจะติดต่อวันเสาร์
เบื้องต้นเนี่ยเรารู้จักกันยังไงครับ
หนูรู้หนูเข้าไปทางเพจทางเฟซนะคะหนูเข้าไปทางเพจที่เขาขายโทรศัพท์อะค่ะ
อ่า
แล้วหนูก็ติดต่อถามว่าพี่ ขายโทรศัพท์ราคานี้จริงไหมอะไรอย่างนี้
อืม
หนูก็ถามว่าจริงโทรศัพท์ iPhone จริงไหม
อืม
ราคาเท่านี้จริงไหมแล้วร้านพี่อยู่ที่ไหนเขาก็ไม่ยอมบอกใช่ไหมหนูก็บอกว่าแล้วมีคนสนใจพี่เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยโอนเงินเขาไปหนูบอกว่าหนูเอา
อืม อืม อืม
iPhone สีขาวนะ iPhone 4ค่ะ
อืมคือตอนก็เลยสั่งสองเครื่องเลย
ตอนแรกเครื่องเดียวก่อนแล้วน้องเขามาสนใจ แล้วหนูก็เลยโอนไปอีกรอบหนึ่งอีก 3,000
อืม อืม อืม
ค่ะ
ปกติที่เรารู้เนี่ยในราคาท้องตลาดเท่าไหร่
ประมาณตอนนี้เหลือประมาณ9,000นะแต่ตอนนั้นในเพจเขาบอกว่าลด50%ตอนนั้นค่ะ
อืม อืมแล้วหลังจากนั้นเราก็จ่ายโอนเงินไป
ค่ะ
แล้วมารับของแล้วเป็นไงครับ
แล้วของตอนแรกหนูก็ดีใจเห็นไปรษณีย์มาหนูดีใจพอหนูเปิดมามันก็เป็นเสื้อผ้า
อืม
หนูก็ตกใจค่ะ
อืม แล้วอยากฝากเตือนยังไงบ้างกับคนที่ซื้อของทางอินเทอร์เน็ต
ก็ ฝากเพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะคะมันต้องตรวจสอบให้ดีๆก่อนแล้วค่อยสั่งหรือโอนเงินไปอะค่ะ
อืม แล้วได้ข่าวว่ามีเพื่อนเพื่อนก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อืมตอนนั้นเพื่อนซื้ออะไรครับ
เพื่อนซื้อ iPhone เหมือนกันค่ะเพื่อนได้ขวดโออิชิมา
อื
เมื่อนี่เอง
ม อืมโอเค